แฟนตรึมเพื่อนฝูงกลาง ลืมการผ่านมา
กระเป๋าตังค์ถุงพลาสติกไม่นับนะคะ
กันน้ำ
เดี๋ยวนะนี่คือเขาให้เราโชว์กระเป๋าตังค์ของเมียจ๋าทั้ง5คนคุณเอาอะไรมา
นี่กระเป๋าตังค์ฉันเนี่ย
นี่ยังไม่ทันสงกรานต์เลยเนี่ย
กันน้ำด้วยแก
วันหนึ่งมีตังค์เท่าไหร่อ่ะวันหนึ่งมีตังค์
ก็มีแค่นี้
ผัวให้พกวันละเท่านี้แหละค่ะ
ไม่ใช่กระเป๋าตังค์คุณสีดำนี่คุณมาเล่นตลกอะไรในรายการอ่ะ
เอามาเนี่ยมาดูดิ
มา
เฮ้ยนี่เอาของปลอมออกทีวีไม่ได้โดนจับ
ว่ามา
อาจารย์ช้างค่ะอาจารย์ช้างพูดถึงกระเป๋าตังค์ของพวกเราสักนิดหนึ่งว่าเป็นยังไง
ของเจ้มีทุกอย่างว่ามาเจ้มีหมด
แบบที่แนะนำเลยนะฮะกระเป๋าตังค์ใบยาวมีซิปปิดได้รอบ นะครับ
อะไรน่ะ
อะไรน่ะ
อะไร
อะไรเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนเอี้ยมใส่เด็กๆที่มา
จีน
จีน
เอามาจากวัดจีนเอามาจากวัดจีน
อันนี้ถูกต้อง
แล้วก็มีใบขับขี่มีหรือเปล่าเธอมีหรือเปล่า
สมัยไหนคะ
เธอมีใบขับขี่หรือเปล่า
รุ่นตลอดชีพ
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะคะ
ฉันเริ่มเอาแต่แล้วมันเป็นยังไงคะ
มันเป็นบัตรแข็งแล้วค่ะ
แต่แล้วมันเก็บและที่ขาดไม่ได้กระเป๋าตังค์ของฉันคือต้องมี
แหนบทำไมอ่ะ
คุณผู้ชมคิดว่าดิฉันเอามาดึงขนจมูกใช่ไหมคะไม่ใช่ เวลากด ATM เวลากด ATM แล้วเล็บมันยาว
พี่แม่ไม่ได้
โอ้โหนี่เป็นความรู้ใหม่
ดิฉันต้องคีบโยงๆสิคะเอาแค่พอออกมาได้ แล้วก็ค่อย
ๆแล้วคนต่อหลังพี่หนูแบบมันต้องขำแน่เลย
บางทีฉันไม่มีแหนบฉันต้องไอ้ใช้ไอ้คนต่อหลังนั่นแหละดึงให้ เท่านั้นก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีค่ะ
เรียบร้อยดี
เรียบร้อยมาก
เรียบร้อยมากเรียบร้อยมาก
ทุกอย่างที่ฉันต้องตั้งตรงตามทิศทาง
โอ้ยแบงค์ดอลลาร์
พีระ
มิด
ถุง
ไม่
ขวัญถุงขวัญถุง
เขาบอกว่าแบงค์ดอลลาร์ต้องพับเอาด้าน
พีระมิด
ขึ้น แล้วก็ตั้งไว้
อันนี้เหมือนดาวินชีโค้ดนะ
มาเทมาเลยนะ
แต่ของหนูเป็นใบสั้นน่ะ
ของหนิงก็เป็นรุ่นที่ใช้แล้วเก็บเงินอยู่แน่นอน
เพราะมีซิปใช่ไหม
มีซิป
กระเป๋าแพง ใช้แล้วไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไปซื้ออย่างอื่นแล้ว
แต่ว่าข้างในอาจารย์ช้างบอกว่าห้ามพับเงินไงแต่ว่าหนู
เนี่ยพอปัญหาคือพอมันเป็นใบสั้นปุ๊บอะ
ตังค์จะพับ
พอใส่แบงก์ก็จะต้องพับ
อาจารย์หาแล้วหนูมีอย่างเงี้ยเงินขวัญถุงที่หนูดูได้มาตรุษจีนแต่หนูก็ใส่ไว้ในซองตาเอียรวมๆกันอย่างเงี้ย
แบ่งในซองไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเงินขวัญถุงก็เหมือนกับแบงค์ที่เราใช้เป็นประจำ
ตอนนี้เขาไหว้ไฉสิงเอี้ยมาไง
ก็ควรจะคือบางทีถ้าเกิดเราเก็บปนกับเงินปกติ
ใช้ผิด
นี่หนูมี
อะไรอ่ะ
กุมารแจ็คจิว
ล่าสุด
คือหมายความว่ากระเป๋าตังค์แบบนี้ใช้ได้แต่จริงๆใช้ใบยาวแบบพี่หนูแหม่มดีกว่า
ใช่จะได้ไม่ต้องพับแบงค์
อยากจะให้เห็นเงินในนี้จังเลยค่ะ
กระเป๋าก็แพงแพงนะ
เปิดซิวุ้น
หนูอยากรู้ว่าพอดีว่าเราจะมีบัตรเครดิตใช่ไหมคะบัตร ATM อย่างเงี้ยเราไว้ด้านเดียวรวมกันหรือว่าเราต้องแยกไว้สองข้างบัตรประชาชนคนอยู่ฝั่งเดียวกันหรือว่าแยกไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเนี่ยผมว่าแบ่งไป <laughs> ฝั่งเดียวกันได้เข้ากระเป๋าใบของวุ้นมากเลยนะ
ทำไม
เพราะว่าเนี่ยไม่คือ ช่องที่ใส่เนี่ยอย่างเนี้ย
มันเยอะใช่ไหม
เขามีช่องใส่บัตรเนี่ย
หลายช่อง
6ช่องเลข6เนี่ยเป็นเลขมงคล
จริงเหรอ
นับยันช่องเลย
จานช้างของหนูก็6เหมือนกัน
6ช่องหรือ8ช่อง
ซื้อใหม่
รวมแล้วเป็น8ได้ไหม
รวมแล้วเป็น8ก็ได้
ของฉัน8
6หรือ8ก็ได้
แล้วเราต้องใส่6ช่องหรือว่านี่เรามี12ช่องเราใส่
จริงๆให้เต็มไปข้างหนึ่งก่อนก็ได้
ข้างเดียวพอนะ
ข้างเต็มไปข้างหนึ่งก่อน
เดี๋ยวจะเปลืองเงิน
ทำไมไม่เอาบัตรมาใส่อันนี้ล่ะ
มีบัตรเครดิตเยอะก็ยังไม่ได้จัดไง
ก็อย่าให้มันหนาเกินไปเพราะว่าพอกระเป๋าใบใหญ่แบบนี้บางทีพอมันมีพื้นที่เยอะเราก็ชอบเอาอะไรไปใส่ ไว้เยอะนะครับก็จัดให้มันเป็นระเบียบ
อยากให้เห็นกระเป๋าตังค์พี่ป๋อมากมีทุกสำนัก
ทุกสำนักคือ
มีทุก member แต่ไม่ใช่ member แบบของพี่หนูแหม่มนะ
อ๋อ
มีหมดทุกอย่างแล้วก็
อย่าพลาดพิงครับผมถ้าเป็นเรื่อง member ห้ามพลาดพิง
ของเอ๋อะ
อย่าได้ถามคือว่าเราคือสมัยนี้กระเป๋ามันจะเป็นไซส์เล็กถ้ากระเป๋าแบบใหญ่ๆเมื่อก่อนคือใช้หมดแล้วแต่มันใส่ไม่ลงต้องใช้แบบอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเหมาะสำหรับบัตรมากกว่าเพราะผมเชื่อว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ใช้บัตรทั้งหมดในกระเป๋าหรอกมันอาจจะมีบางบัตรที่นานๆใช้ทีเนี่ยแยกเป็นอีกใบหนึ่งดีกว่า
ได้ค่ะ
คุณตั๊กมา
ของเราเป็นใบสั้นอ่ะเดี๋ยวไป
พี่ตั๊กคล้ายๆของหนิงอ่ะ
นะครับ โอ้กระเป๋าตังค์กับคนเหมือนกันเลยนะ ดูสวยงามเงา
แพง
สั้นเหมือนตัวจานนะกระเป๋า
อย่างนี้ก็ไอเดียดีนะคือกระเป๋าพับที่แบบ
เนี่ยอาจารย์ของหนูมันเป็นกระเป๋าพับก็จริงนะแต่ว่ามันก็สามารถใส่เงินแล้วก็คลี่ได้ไม่ใช่เหรอ
อย่างนี้ได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ แบบนี้ได้
ไม่ต้องเขียนแล้ว
ก้นดิฉันบังอยู่ อย่างเงี้ย
อย่างนี้ได้
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้เนี่ย
ถึงแม้ว่าจะพับกลางไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับแต่เปิดออกมาแล้วเนี่ยให้แบงค์เนี่ยดูความมีความเป็นระเบียบแบบนี้ได้
พี่หนุ่ยด้วย
แล้วบัตรประชาชนสามีมาไว้ที่ของตัวเองทำไม
ใช่ลูก
ไม่นี่บัตรใคร ทำไมเอาบัตรคนงานที่บ้านมาติด
ขออาจารย์อยู่ไหนมาดูอย่างนี้เลย
ไม่มี
เอ๋อยากรู้ว่า มีใครเคยทำกระเป๋าตังค์หายบ้าง
เขา
ทำไมน่ะ
เฮ้ยเหรอ
ยังไงได้คืนปะ
โดนขโมยเลย
โดนขโมย
โดนขโมยเนี่ยอันเนี้ยหนุ่มกรรชัยกับเมเฟื่องซื้อให้เนี่ย
แล้วไปแจ้งความอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่ได้เลยนะแต่ว่ามีงานวิจัยตัวหนึ่งนักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยเฮิร์ตฟอร์ดเชียร์ที่สกอตแลนด์เนี่ยเขาทำการทดลองเอากระเป๋านะคะไปทิ้งไว้ตามถนนโดยในกระเป๋าตังค์นั้นนะคะก็จะมีรูปเด็กทารกนะคะมีรูปสุนัขรูปครอบครัวรูปคนแก่วางไว้ทั้ง4ใบเลยคิดว่ากระเป๋าที่ใส่รูปไหนแล้วได้คืนมากที่สุด
ได้คืนเหรอ
รูปคนแก่
รูปสุนัข
พี่ตั๊ก
พี่ก็ว่ารูปหมา
รูปหมาอาจารย์ล่ะ
เนี่ยน่าจะเป็นรูปคนแก่นะ
รูปคนแก่สงสารเขา
เฉลย
ไม่มีใครตอบถูกเลยสักคนนะคะเฉลยนะคะกระเป๋าที่มีคนส่งคืนมากที่สุดคือกระเป๋าที่มีรูปเด็กทารกอยู่ได้คืนถึง 42% เลยเพราะว่ารูปทารกเนี่ยนะคะจะช่วยกระตุ้นสัญชาตญาณความซื่อสัตย์และก็ความห่วงใยที่มีต่อทารกนั่นเอง
อ๋อ
เดี๋ยวไปเอารูปลูก
แต่ถ้ากระเป๋าที่มีรูป คุณตั๊กเนี่ย อย่าว่าจะคืนเลย หยิบยังไม่กล้าหยิบเลย
เรียกว่าลองใส่รูปเด็กๆเข้าไว้ในรูปลูก
ด้วยดีไหมด้วยดีไหม
เผื่อหายเผื่อหายใช่ไหม
ก็ลองดูดิลองดูก็ได้ไม่เสียหายนะคะเอารูปลูกเนี่ยใส่ไปในกระเป๋าสตางค์ใครไม่มีรูปลูกนะคะก็เอารูปลูกของเพื่อนก็ได้นะคะรูปหลานมาใส่ก็ได้
ลองดูแล้วก็ไปวางทิ้งไว้แล้วเราก็ลองดูว่าเราจะได้คืนไหมไง
เอารูปวุ้นดีกว่า
ทำไม
ที่ใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
หายเรื่องรูปในกระเป๋าแล้วนะคะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะอาจารย์ช้างขา
ต่อสัปดาห์หน้าเลย
บอกมาเลยค่ะว่าคนเกิดวันอะไรนะคะควรใช้กระเป๋าสีอะไรแบบไหนเริ่มที่วันอาทิตย์กับวันจันทร์ก่อน
สีที่ไม่ควรใช้ของวันอาทิตย์เนี่ยก็คือสีโทนเนี้ย
สีฟ้า
สีโทนเนี้ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ทำไมอะคะ
มันเป็นสีที่เขาเรียกว่าเป็นกาลกินีกับดวง แนะนำนะครับก็จะมีหลายสีเลยนะครับจะมีสีออกโทนเขียวก็ใช้ได้ดีนะครับสีออกโทนร้อนๆนะครับอย่างเช่นสีแบบนี้ส้มแดงก็ใช้ได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับส่วนผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันจันทร์เนี่ยจะแนะนำสีพื้นๆอย่างนี้นะฮะสีขาวได้
ครีม
นะครับ
ได้ไหมอาจารย์
สีครีมก็ได้ขาวออกเหลืองๆนวลๆก็ได้นะครับหรือว่าสีที่เป็นออกโทนสีดำ
ดำไปเลย
กระเป๋าสีดำ
น้ำตาล
เบสิกนะน้ำตาลก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกัน
แล้วไม่ควรใช้ล่ะ
ที่ไม่ควรใช้ของวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นสีโทนแบบนี้
สีแดง
สีแดงหรือว่าสีออกโทนส้มๆเนี่ยแบบนี้วันจันทร์ไม่ควรใช้
ไปวันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันอังคารของหนิงเมียฝรั่งเกิดวันพุธเมียตลกเกิดวันพฤหัส
วันอังคารเนี่ยห้าม
ค่ะ
สีขาว
ห้ามสีขาว
กระเป๋าตังค์สีขาวสีที่เหมาะกับวันอังคารเนี่ยก็มีหลายสีนะครับจะเป็นสีแบบนี้ก็ได้
ชมพู
สีชมพูแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าสีที่เป็นออกโทน
สีเหลือง
เหลืองเหลืองหรือว่าออกโทน น้ำตาลแบบนี้
อันนี้อังคารนะ
แบบนี้ได้
ใช้แดงอยู่อ่ะ
เปลี่ยนสิ
ถัดมานะครับก็คือวันพุธนะครับวันพุธเนี่ย
พี่น้องกับพี่หนิงด้วย
สีที่ไม่แนะนำก็คือสีนี้ใช้ไม่ได้
สีชมพูใช้ไม่ได้
นะครับวันพุธก็จะใช้สีออกโทนแบบนี้ได้ ไม่มันมีหลายเฉดอันนี้ให้ดูเป็นแม่สีให้ดูเป็นแม่สีนะครับหรือว่าเป็นโทนแบบนี้ก็ได้
ไม่ชอบ
ใช้ได้
เจ๊แกใช้น้ำตาลแดงอยู่อ่ะ
แดงแดงยังพอได้แต่ถ้าเกิดเป็นออกชมพูเลยไม่ได้
แต่เชื่อไหมว่าตอนใช้กระเป๋าตังค์สีเขียวเนี่ยเงินดีสุดเลย
เขาเรียกว่าสีเขียวเหนียวซับ
วันพฤหัสนะครับสีที่ไม่แนะนำเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะเพราะผู้ชายใช้เยอะ
ผู้ชายใช้อยู่
ใช้สีอะไรเงี้ย
นะครับวันพฤหัสเนี่ยห้ามคุณตักวันนี้ป่ะ
พฤหัสใช่
วันพฤหัสเนี่ยห้าม
นี่ไงของหนูสีดำไง
ดิวร้านเลย
ต้องเปลี่ยนแล้วไม่แนะนำสีที่เหมาะกับวันพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นสีประมาณแบบนี้ นะครับ
แกล้ง
ไม่ได้แกล้ง
สีส้มสวย
ดีออกคุณตั๊กเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยคนเขาไม่เห็นเราไงเขายังเห็นกระเป๋าสตางค์
เขาจะได้ขโมยใช่ไหม
นี่ไปไหนมาไหนที่ฉันต้องคาบกระเป๋าเลยเหรอคะคุณนี่ไปไหนก็คาบเนี่ย
เหมือนไหม นะครับ ก็เหมาะนะครับหรือว่าประมาณแบบนี้ประมาณแบบนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์เนี่ยนะครับก็ จะหลีกเลี่ยงนะครับอันที่ห้ามก่อนนี่คืออันนี้
สีม่วง
สีโทนม่วงไม่ค่อยแนะนำนะครับวันศุกร์เนี่ยก็จะแนะนำสีโทนแบบนี้
ชมพู
แบบนี้ได้แล้วก็ ประมาณแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนอีกหนึ่งวันนะครับก็คือวันเสาร์นะครับวันเสาร์เนี่ยสีที่ไม่แนะนำก็คือประมาณแบบนี้ ประมาณแบบนี้นะฮะอันนี้ห้ามนะครับอันนี้ห้ามนะครับส่วนสีที่ดีสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับก็จะมี แบบนี้ได้นะครับหรือว่าสีโทนเข้มๆแบบนี้นะครับอันนี้สีดำ
ทึมๆได้เลยนะ
สีน้ำตาลใช้ได้นะครับ
เทาได้ไหม
เทาก็ได้นะครับเราตกวันพุธกลางคืนมานิดหนึ่งพุธกลางคืนเนี่ยก็จะสีที่ห้ามนะก็จะเป็นสีนี้
สีเหลือง
ไม่ควรใช้นะครับพุธกลางคืนเนี่ยจะใช้สีออกโทนแบบสว่างๆแบบนี้ได้
สีขาว
สีโทนขาวได้หรือว่าใครที่ชอบแนวสีประมาณแบบนี้นะฮะสวยๆเป็นแฟชั่นแบบนี้ก็ใช้ได้ด้วย
ค่ะ
เอาละครบ7วันแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
และไหนของแจก
กระเป๋าตังค์ลงยันวันนี้นี่
อะไรจ๊ะ
นำมาจากพุทธสถานจีเต็กลิมจังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ
กติกาง่ายๆนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับเขียนมาใน IG แล้วก็แฟนเพจของรายการนะครับว่าเมียจ๋าเนี่ยมีวิธีการเก็บออมเงินอย่างไรนะครับวิธีของใครที่ถูกใจทีมงานเนี่ยก็รับไปเลยครับกระเป๋าตังค์ลงยันแบบนี้
จาก
จังหวัดนครนายก
5 สี5ใบเลย
ถูกต้องค่ะวันนี้อาจารย์ช้างจัดแน่นจริงๆเลยกลับบ้านได้แล้วนะคะ ขอบคุณอาจารย์ช้างมากนะคะที่นำเรื่องดีๆมาฝากพวกเรานะคะเมียจ๋าทุกท่านนะคะวันอังคารหน้าอาจารย์ช้างมีอะไรมาฝากอีกต้องติดตามนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้